สุขสำบายดียามเช้าๆพี่น้อง
เฉย
ย่างไก่บ้าน กินกับตำหมักถั่ว คุณพี่คนสวยจัดให้เมื่อวาน ขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ขอให้เจริญรุ่งเรืองในนะ
หมากถั่วหมากแตงเพียบ
เวียกงาน ขอให้กิจการงาน รุ่งเรือง
ขอบคุณหลายๆพี่เอ้ยที่บ่ถิ่มป้าน้องๆได้กินนำตลอด
ขึ้นมาเด้ออีน่ะ
มาดูใกล้ๆสิ
ย่างไก่บ้านเด้อพี่น้อง ไก่เฮาเองนี่แหละ อยากมันก็เฮ็ดกิน เลี้ยงไว้ อีได้ สำบายดีเด้อพี่น้อง
ไก่อบฟาง
ระวังมันกระเด็นเด้อ <laughs> พี่น้องว่า ระวังมันกระเด็นเด้อ
กระเด็นก็แสบแล้ว
อยู่ไร่อยู่นาพี่น้อง อยู่เฮือน อยู่ทงไร่ทงนา บ้านนอกคอกนาเฮา พ่อบ้านประกาศเก็บเงิน สงเคราะห์
อัคคีภัย
อัคคีภัยนั่นแหละ
เดือนละ100 บาท
อันตั้งขึ้นมาบ้านเฮาเองพี่น้อง
แต่ว่าทางเมืองน่ะก็เสียซอยอยู่
ทั้งเมืองก็ต่างหาก
อันหน่อยพี่น้องสิว่า ทางโครงการไม่ช่วยเหรอช่วยแต่ว่าบ่ฮู้เป็นสิเท่าใด มีแต่รอเบิ่ง
อันนี้นะ 100 บาทในเฮือนละ100ครอบครัวละ100ว่าซั่นซะ บ้านเฮาซอยกันเองอันนี้
แม่นมันบ่มีไผอยากให้เกิดดอก แล้วก็
ซอยคนละเล็กละน้อยพอได้ไปจุนเจือ
อันนี้ พ่อบ้าน
ครอบครัว
เว้ากันกับ ชาวบ้านเนาะเก็บซอยเฮือนละ100ชาวบ้าน
มาตีตกลงกันเลย
มาตีตกลงกันว่านี่แล้วบ่
งานแรกนะนี่พี่น้อง
บ้านเฮาเนาะ
แล้วก็เทื่อแรกแล้วก็เกิดมาก็เพิ่งก็เคยเห็นนี่แหละ
ไหม้เฮือนหลัง
บ่แม่นเกิดมาสำนักพัดแต่มาอยู่ ก็เฮาก็พัดแต่เกิดมาบ่ทันได้เคยนี่เห็นไฟไหม้เฮือนนะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เห็นจริงดอก เพราะว่ามันมอดมันดับแล้วเฮาเข้าไปยามมื้อเช้าเนาะ บ่ได้เห็นกับตา ไปรื้อมื้อวานนี่เด้ ก็หลายคนพี่น้องทุกภาคส่วน ญาติพี่น้องหมู่เพื่อน บ้านเดียวกัน มาซอย รื้อ
แซ่บ
พวก ไม้ที่สังกะสี ไม้ ตัวมันไหม้บ่เบิดนะรื้อออก ความเสียหายมูลค่าก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง อาจสิแม่นไฟฟ้าลัดวงจรนั่นแหละ ก็สิหลายเติบอยู่ความเสียหายก็
ของใส่เนาะเฮือนเป็นหลัง
ของเครื่องของเราเนี่ยฮะ
มีแต่ไข่แต่ว่า
เฮือน 3ห้อง2 ชั้น
ไข่ แต่ว่าคนบ่ได้นอนไข่อย่างเดียวก็แบบโอ้ย
มีรถวีโก้คันหนึ่งเขาเจ้าออกได้นะ
หืม เฮ้ยคันคนนอนสิบ่ไหม้ปานนั้นนะเฮ้ยเขาก็สิดับเลยเอาใส่
เขาสิมาห้องกัน มีรถวีโก้เขาเจ้าเอาออกได้
อันคนบ่ได้อยู่ รถไถคันหนึ่งวีโก้คันหนึ่ง
ไผก็บ่อยากให้มันเกิดพี่น้องแต่ว่ามัน
แซ่บไปเลย
ไฟฟ้าลัดวงจรนี่ล่ะ
อ่ะ แล้วกินข้าวได้แต่กินแซ่บแซ่บ
ทางเมืองเพิ่นก็ ซอยคือกันอยู่ สมเฮาเก็บปีละ
ซ้ำมาแซ่บเลยเห็นบ่
12,000 กีบ ปีละ20 บาทพี่น้อง
เหรอ
เฮือนหลังหนึ่ง เก็บส่งให้เมือง
แบบ
อัคคีภัย อันนี้อัคคีภัยบ้านเฮือนละ100ห้องก็ตั้งนี่ได้ ห้องก็ตั้งมื้อวานนี่ล่ะมื้อซืนนี่มื้อวานนี่ แล้วก็ บ้านเฮานะ บัดนี้อัคคีภัยอันคนเสียชีวิตน่ะก็ตั้งขึ้นมาใหม่อีก แบบว่าคนสัญจร เขาเอิ้นหยังก็คนจรจัด บ่เฮ้ย แม่นบ่
คนเร่ร่อนจรจัดบ่มีญาติ
มีญาติแต่ว่าบ่ได้เข้าประกันภัยนำบ้านเฮา มาบ้านเฮาก็ซอยเฮือนละ20,000นั่นน่ะ ครอบครัวละ20,000 20,000มันก็สิมีอยู่30 บาท เนาะ
มามาท่านผู้ชมจ๋ากินข้าวเช้า
เบิ่ง สิป้อนนี่เอ้ย มาเด้อพี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ ย่างไก่บ้านตำบักถั่ว โอ้สุดยอด
กินข้าวเช้านำกันท่านผู้ชม งัวก็อิ่มหญ้าจนกินบ่เบิด
กินเบิดแล้วหญ้า เอาไปเล่มหญ้าเหียน
ไปกินหญ้าตัดบ่กินไปเล่มหญ้าเหียน
เดี๋ยว มื้อใดเฮาไปสิมีเวียกไปเฮาจัง
เอาบ่วงคน
โทรให้มันนั่น มาตัด ปันกัน เฮาตัดให้มันกินแล้วเฮาก็
อะไรอยากกินปีกมัน
ไม่งั้นคือต้องเอาเหมือนมีเวียก
เลือกก็ให้ได้เรียกไง
ขนาดไก่ลาดนั่นยังมันที่สุด
แซ่บ ตำคนไทยนวดใส่มักหน่อย สุดยอด
แป้งไก่ ของมันคือซื้อเนาะ
ข้าวเย็น หนึ่งเฮิงบ่
อืม เขาอ่อนอยู่อุ่นบ่เขา
อยากกินหยังอีกบาทนี่หึ
นอนแต่กินเนาะ
แทะกระดูกมาสิ โอ้ เรียกหานี่เดี๋ยวก่อน ให้พามือตบเขาด้วยคือกึ่งปึ่ง อืม นอนข้างหน้าร่มทึดทึดเมื่อคืนสะแจ๊ะโพด ร่มพัดพลบ่ เรื่องนี้เต็งมุ่งกับพี่น้องสั่ง
บ่เห็นจริง ข่าวอ่ะเขาเจ้าลงอ่ะ มันคนกับจนปิวอยู่เวียดนาม
พายุนักอ่ะ
เฮาถือป่าทั้งหนึ่ง
ให้มาพ้นใช่มา
มันมาจากพายุ
จนมาที่22 23 23นะ
ไม่ว่า มันมีภูเนาะ ว่ามันต่ำภูมันก็ขึ้นเทิง บ้านเฮา ถ้าบ่มีภูเนาะ
มาแล้วมันตำผู้ก่อนบ่
พูดเลยค่ะ
ภูบ้านเฮาภูหลาย
ผู้อยู่พุ่นเนาะ บ้านเขาผู้ร้าย โน้ยว่าเขาไปถามนางแอ่งหนังเบนจะผู้
อืม เนี่ย
ถ้าก็มีป่าเนี่ยเนาะ
ดูคนแมวไปนะเบิ้ง
มันบ่บาย
เพื่อนมีป่าเพื่อน เวลาลมมา มันยังบ่แห้ง
เห็นข่าวขี่รถจักรต้นไม้หักทับตายคาที่ ขี่รถจักรไปทางต้นไม้หักทับ ตายคาที่คารถจักร
มันล่มเนี่ย
บ่ฮู้ว่าอยู่ไส อยู่ไทยหรืออยู่เมืองนอก
อุบัติเหตุขึ้นได้ เกิดขึ้นในเบิดทุกรูปแบบ
มันแย่เมื่อเอาไปชิม
มันบ่สมนะครับ
เดี๋ยวกินข้าวเมื่อคืน <laughs> ไม่ได้กินข้าวแรง กินขนมแล้วอิ่ม เนี่ยยังอยู่ห่อหนึ่ง
รออยู่กับสิลงไปเงี้ยกบ
ลูกบอลง
ฝนบ่ตก
ผู้ชายเอาด่างขุบออกมาจากบ้าน ทั้งห้าวกบลายเลยพี่น้องเด้อเป็นหน้าหวานลาย กับกบบุคลายค่ะ เงี้ยงกับพ่อได้แต่ป่น เจ้าที่สายเบ็ดจะเป็น
มีเบ็ด เออ เห็นอยู่เขามาวิน ไม่มันตัดมา มันตัดเอา
เอามาค่ายทำไมเจ้าตัดอยู่
มันตายแล้ว โอ้ย
เบ็ดเจ้าของเขาบอกกันไว้ดี ไปจะเบ็ดเจ้าของ
จึงเลยใส่ให้น้องบริกุ
ให้น้องกันในหวย ปะเลย เบ็ดเป็นร้อย ท่านใส่กลับกับป้าเลย ดึงเอาแห่กระโดด อืม อืม
ในวันนั้นก็ เรื่องกระหอดเครื่อง
อืม เราจะส่ง ตอนเช้าหรือตอนแรกน่าที่เป็นตอนแรกค่ะ ตอนแรกมานี่ <coughs> เออก็ฮอด
คนคุย บ่ นับได้เนาะทุกคน
อยู่ไปถอดแขวมาแขวแมว
บักกีลักบ่เห็นเลย
เขามานะ ร้านมันเห็นแต่แมว
เอายัง
เขามาแล้วมันก็ไปเห็นบอกว่าหัน
เบิ่งมาเบิ่ง
เขามันมาเหลืออีกนี่กะ มึงท้อง ว่าก็เศร้าแมงผีแมวน้อย
เบิ่งเนาะ
ลาเด้อป่าลุงค่ะก็ไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเจ๊แดงกระจ่องพ่อดีแทคเด้อป่าลุงสวัสดี